ด้านกองทุนฟื้นฟูและช่วยเกษตรกรกำหนดแนวทางช่วยเหลือชาวนาที่ได้รับผลกระทบจากโครงการรับจำนำข้าวค่ะซึ่งเป็นผลมาจากปัญหาทางการเมืองเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนและผ่อนผันการชำระหนี้สินต่อสถาบันการเงินค่ะ สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและช่วยเหลือเกษตรกรประชาสัมพันธ์แนวทางการช่วยเหลือเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรอาชีพทำนาที่ได้รับผลกระทบจากโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลจนเป็นเหตุให้ชาวนาได้รับความเดือดร้อนต้องแบกรับภาระหนี้สินซึ่งเกิดจากปัญหาทางการเมืองและการชุมนุมจนไม่สามารถนำใบประทวนไปขึ้นเงินกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้ ดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรจึงได้กำหนดมาตรการเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรประกอบด้วยองค์กรเกษตรกรที่ได้รับอนุมัติโครงการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพไปแล้วและครบกำหนดชำระเงินกู้ยืมคืนให้กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร รวมทั้งเกษตรกรสมาชิกที่ได้รับการจัดสรรหนี้โดยการชำระหนี้หรือซื้อทรัพย์สินคืนและครบกำหนดชำระหนี้คืนตามสัญญาให้ได้รับการผ่อนผันทั้งการชำระเงินกู้ยืมโครงการฟื้นฟูอาชีพตามแผนและการชำระหนี้ตามสัญญา
ในขณะนี้ถ้าในกลุ่มต่างๆที่เป็นสมาชิกของกองทุนที่ ได้แจ้งให้ท่านทราบเนี่ยกลุ่มเหล่านี้จะได้รับการผ่อนผันในเรื่องการชำระหนี้แล้วก็เรื่องค่าบริการทั้งหมดนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่จัดการหนี้สินหมายถึงว่าการจัดการหนี้สินนี่คือการเราซื้อหนี้ทั้งหมด แล้วหนี้ เรามีการซื้อหนี้จากธนาคาร นะครับที่เป็นเจ้าหนี้เรามีการซื้อหนี้จากสถาบันอย่างเช่นสหกรณ์การเกษตรเรามีการซื้อหนี้จากปัญหาที่มาจากโครงการของรัฐเนี่ย เราเพิ่งช่วยไปได้ประมาณ 25,762 รายนะครับซึ่งกลุ่มเหล่านี้เราก็พร้อมที่จะผ่อนผันเป็นเวลา1ปีแล้วก็จะไม่เสียค่าบริการนะครับที่แจ้งให้ทราบอย่างเหล่านี้เพื่อผ่านทางสื่อมวลชนเพื่อแจ้งให้ท่านทั้งหลายที่กำลังประสบภาวะอยู่ในเวลานี้เนี่ย ได้ทราบว่าเรากำลังจัดการเรื่องนี้แล้วก็สามารถดำเนินการได้ภายใน7วันนับแต่นี้เป็นต้นไป
สำหรับเกษตรกรที่ต้องการผ่อนชำระหนี้และอยู่ในเงื่อนไขของกองทุนฟื้นฟูสามารถขอรับแบบฟอร์มได้ที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูประจำจังหวัดภายใน 30 วันนับตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2557 ซึ่งเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการรวม 40,025 ราย และหากพิจารณาผ่านเงื่อนไขก็จะได้รับการผ่อนผันหนี้สินเพิ่มเติม 1 ปีส่วนเกษตรกรที่ได้รับการผ่อนผันไปแล้วและติดขัดจากกรณีที่ยังไม่ได้รับเงินจากการจำนำข้าวก็จะได้รับการพิจารณาเพิ่มเติมตามความเหมาะสมเช่นเดียวกัน